สวัสดีค่ะ สวัสดีใหม่แล้วด้วยค่ะ สวัสดีเช้าวันที่2นะคะ ที่แอดนครนายก
ไหนอะเด็กอ้วนอยู่ไหนอะ
นี่จ้า ตอนนี้เรากำลังจะออกไป กินข้าวนะ
คลินิก RS เลยนะ
กินข้าว
ช้าจังเลยเธออะ
ไปจ้า ไปเลยโกโก้ อ๋อนั่นไง จอแล้วก็โทรคุยกันเหรอ
มาหาอะไรนะ แต่หนุ่มมึงฟ้าเปิดก็เมื่อวานนี้
มือนี้นะสิฮอนอยู่
อันนี้คืออะไร ภูเขาหมากเหรอ
นึกว่าจะไปวนขึ้นเขาอยู่
รีสอร์ทดูแบบนี่เนาะ
รีสอร์ท นี่แวะร้านข้าวแล้วค่ะ อยู่ที่ร้าน ยามหิวจ้า บอกที่ร้านไหน ร้านก๋วยเตี๋ยวอาหารตามสั่ง โอ้ยเขาบอกว่าดอกดูอาหาร แพลวกินก่อนเลย เอาบอสอนใหม่เขามาสิกินอย่างไรคะ อันนี้คะน้าหมูกรอบจ้า เดี๋ยวเรามารอดูก๋วยเตี๋ยวของเรานะคะ คนละขางวะ ไก่หนาเกินไป สอมกับสอนมันคนละอย่าง เอาแค่เอาเหลือก็เองสอมกับสอนมันบ่คู่กัน รอ เศร้าเดียว เออมันบ่คู่ นี่คนพกลิปมาหลาย
อันนี้เนี่ย น้ำปลาพริกกินน้ำปลา
จริงมาก เนี่ย ปลาไม่กวน อันนั้นน่าจะมีป่ะนั่นแพลว เต็มเลย มีอยู่จ้า
นี่
ที่สวย แพลวกิน ร้านไปชิมก่อน เดี๋ยวบอก นี่กูบอกว่าจะมาสถานแบบ เธออย่าบอกดีละ
หมายถึงว่ามันไม่ใช่เตี๋ยวเรือ เตี๋ยวแบบ
คือบอกปุ่งวะ ปุ่งว่าแต่สั่งกล่องอยู่มันก็มันติดตามกล่องแหละ
คุณโดยแอนตาซินเยลยาลดกรดและเคลือบแผลในกระเพาะอาหารท้องอืดจุกเสียดแน่นแอนตาซินเยล
แมนอยู่บ่พี่ซุนไปทางนี้เหรอ
นู่นไง
ตอนนี้นะคะเรากำลังขึ้นเขานะคะ นี่อีก7 กิโลถึงน้ำตกวังม่วงนะจ๊ะ ไปเลยจ้า ทางขึ้นเขา
มันรอเรา
โอ้
และเคลือบแผลในกระเพาะอาหาร ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กกรุงเทพและปริมณฑลที่
มือสั่น
FM 98.5 เมกะเฮิรตซ์ออกอากาศพร้อมกันทั่วประเทศ
มือสั่น
55 สถานี สถานีวิทยุ
ภาคกลางชัยนาท 101.75 92.75 คีรีขันธ์
โอ้ ในกล่องวิวคือสวยแต่ว่า วิวเทิงฟ้า
98.75 ราชบุรี 94.75 ชลบุรี 94
มอง ถ่ายแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้จะถึงเขาใหญ่แล้วจ้ากำลังขึ้นเขาเนาะอีกกี่กิโล1 กิโลจ้า กิโลได้ค่ะได้
ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กกรุงเทพและปริมณฑลที่ FM
มันดีจัง
98.5 เมกะเฮิรตซ์ออกอากาศพร้อมกันทั่วประเทศ 55 สถานี
คอยบอกคำนึงคือเขาอยากเป็นแมงกะปองเลย
เครือข่าย
พอกำมัดเลยเนี่ย
โอ้โห
ภาคตะวันออกปราจีนบุรี FM 104.0 เมกะเฮิรตซ์ชลบุรี
แต่ถ้าไปเชียงใหม่ต้องไปเช่ารถที่นู่นนะนั่งเครื่องไปแล้วก็ไปเช่ารถ
97.75 และ 104.0 จันทบุรี
เนาะ
98
แล้วอ่ะใบก็เหลืองซีดเนี่ยไม่สดใสนี่ลุง ไอ้จอยตื่นตูม
ถึงแล้วจ้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
เอ็งก็รู้ดีว่าต้องใช้ดูพลัสเท่านั้น ใช่ แต่ว่า
เสียตังค์ปะเนี่ย
จะมาขอเงินลุงสักหน่อยข้าว่าแล้ว
เท่าไหร่
เอ้า
เอา
ขอบคุณจ้าลุงแก้วขอบคุณดูพลัสของฟาร์มาโกรเขาเถอะ
อ้วน ได้ตังค์ยกตังค์ ตอนนี้อยู่
จ้าลุงแก้วจ๋า
รถอย่างวะ 4 ล้อ 30 บาทมันวะ
คอลลาเจนคุณนึกถึง ใช่นึกถึงคอลลาเจนคุณนึกถึงประโยชน์นึกถึงคอลลาเจนนึกถึงเราด้วยนะฟ้าใสคอลลาเจนพลัสผลิตภัณฑ์เสริมอาหารฟ้าใสคอลลาเจนพลัสชนิดแคปซูล
มันวะ คนละกี่ 40 คนน้ำเหรออ๋อนักท่องเที่ยวด้วย 40 40
มีส่วนประกอบของคอลลาเจนจากปลาวิตามินซี
40
และกลูตาไทโอน1กล่องมี 30 แคปซูลนึกถึงฟ้าใสคอลลาเจนพลัสเข้าหาเรานะ 0919942559 หรือ
40 44 16 4 43
Line ID @agrohealthy
สวัสดีค่ะ
ใช้อันนั้นเติมอันนี้เติมอันนู้นโอ้ยยุ่งไปหมดใช้ปออัพธาตุอาหารเสริมธาตุอาหารรอง
นี่ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะขึ้นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
คือการกับที่โน้ตพืชที่ต้องใช้อันนี้จำยากจัง
ขอบคุณค่ะ
ได้กับพืชทุกชนิดทั้งข้าวผักไม้ดอกพืชไร่พืชสวน
บาย มาแล้วจ้ะตัว
ใช้ยังไง
ใช้ไม่ยากเพราะละลายน้ำง่ายใช้ฉีดพ่นทางใบดูดซึมได้เร็วทั้งทางใบและรากพืชนำไปใช้ได้ทันทีและยังใช้ร่วมกับสารชนิดอื่นได้
ตัวแม่แค่เลยดอก เอาไปจอดรถนี้เหรอ
เพิ่มการติดดอก
โปรดระวังจักรยาน
094 562 4455 สิงเทคจากฟาร์มาโกร ชั่วโมงเตือนภัย
น้ำตกเหวสุวรรณนรก
ผลิตรายการโดยมูลนิธิ
เออ
ขึ้นแล้ว
สภาเตือนภัยพิบัติแห่งชาติดำเนินรายการโดยอาจารย์ปราโมทไม้
เฮ้ยถ้ามาหน้าฝนมันจะต้องดีแน่นอน ตกเหวนรกอ่ะ
กลับรถมาดิล่ะ กลับรถแล้วกลับรถแล้ว คือกลับรถคาลังนานอย่างฉัน น้ำตกเหวนรกไปจ้า
จะต้องดีกว่า
จริงๆจะละลาย จอดหน้าห้องน้ำวะ ห้ามให้อาหารลิงฝ่าฝืนปรับ 5,000 บาทนะคะ
หายอยู่เดียว นี่มันดื้อ โกโก้
อืม ได้ยินเสียงน้ำตกแล้ว
เหมือนได้ยินเสียง เอาโทรศัพท์ไปด้วย อุ้ย
เธอไหนรถที่คุณอ่ะ
เอาไม่ใช่ปะผิดคันปะ น่าถือกล่องนี้
แมวใช่ปะอาหารแมวเลย
โล่งได้ที่สุด
โอ้ยหนังง่าย
อย่าง
เพื่อนเจอเพื่อนแล้วค่ะ
แมวเดินอ่ะมันดิ่งให้ได้
ไม่เหรอลิง
ให้ได้
ปรับ5,000ห้ามให้
เอาแล้วพี่สุดไหนอ่ะ
เอ้ย
หัวเด้อหัวเด้อ
อันนี้มันนี่มาครับดักแดง นี่ ปังปัง ปัง ปัง ไปแล้ว
ในชาว
ถึงแล้วน้ำตก ถึงแล้วน้ำตกนะ
ได้น้ำตก ไม่ยินเสียงน้ำตกเลยวะ ได้ยินปะ
บอตรงยางลงไป
ยังตามดิ่งทะเล ทะเลสิไปหาลิง
โอ้ ใช่ปะ ให้เขาไปทางใด
เมื่อกี้เห็นมันกลับรถมาด้วยนะแล้วมันไปไหนอ่ะก็คันเมื่อกี้มัน
ขี่กลับไปเหรอ
แม่นเหรอ เอา
อ่า
ไปดูน้ำ ไม่ไปเหรอ
นี่เดียว
อุ้ยแบบทางนี้แบบขาว
ได้ยินเสียงอ่ะ
นี่ยินเสียงหรอวะ
นี่
เสียงของน้ำอ่ะ
เส้นทางทัศนศึกษาน้ำตก เส้นทาง
ไทยเกาหลี
ศึกษาธรรมชาติ
ศึกษาธรรมชาติ
เป็นคนใสค่ะ อุ้ยเย็นเนาะเพลง ได้ยินเสียงโต๊ะอย่าง
ไปศึกษาธรรมชาติ
อ๋อมันคือเสียงของน้ำ
บอ
โอเคเนาะ ตกไหมยังอยู่น้ำ
ไอ้อย่างลงติ๊กต็อก
บรรยากาศดีจัง ลูกได้เต็มเลยลูก
ได้
เงียบมาก
เขาปลาหาเห็ดดีละ เยี่ยมนะ เยี่ยมดีเนาะ
ธรรมชาติ
ทางถอยหลังดีละ
ย่างที่ละย่างที่ละ
ทางถอยหลังดีละเขาไม่มาหรอพี่หรอ ไม่มาหรอ
แต่ว่าแต่ทำไมไม่รู้
เขียนไก่
ที่ซื้อต้นถึงแล้วก็
เอาเราต้อง เธอล็อกรถก่อน เธอไปล็อกรถก่อน
แล้ว
ทุกคนเคยอะไรนะเคย กว่าจะเป็นป่าใหญ่ก็เคยเป็นป่าเล็กมาก่อน
บ่มีดอก มีแต่หากใหม่ติ ตอนลงวิ่งไปเลย ตอนขึ้นแล้วบัดนี้ ตอนขึ้นเด้อบัด
ไกลไหมคะ
อีกไกลมากเลย
เฮ้ยเรามาแล้วเราต้องไปให้ถึง
<laughs> ไปดูน้ำแห้ง จะหอดแล้วจะหอดแล้วอ่ะ
เออ
จะหอดแล้วเร็ว
ก็ตัว
เช้าอีกคนนี่ละ
นี่เหรอบอก
นี่เดี๋ยวนี่แหละ
ดูอ้วนไปหน่อยครับ
เดี๋ยว ให้ถึงก่อนเด้อ เมื่อยแล้ว
มองเขาหาย
นี่ไง นี่เหรอ
นี่บอสบ่ทันได้ตกเลย
ดูนี่ก็ดูแล้วมันไม่มีน้ำเห็นไหมนะ
ก่อนน้ำตก
ยาคนน่ะเนาะเอ็นดูเรา
อุ้ยเดี๋ยวบักแอปเปิลมายังเต็มกระบะรถยัง
โอ้ยของไผ่เนาะ
เอิญมาเอาอีกก่อนได้ปะ เอาไปใส่แล้ว
มาว่าอันนี้คือหายวันนี้ไงคนยิงหนังสติ๊กมาจากมันหน่อย
แล้วคุณแล้วว่ามันรักกินของรถคันนี้ นรกจริงๆเดินลงไปนะ
ไปมาแล้วไม่ถึง ไปที่อื่นต่อ
ยังไปไม่
ร้อนมากยังไปไม่ถึงเลย ไปกันต่อ
มี61 กิโล
แวะอีกแวะ
รถล็อกหรอมั้ง
ล็อกรถยัง ล็อกแล้ว
บ่ได้ล็อก บ่ได้ล็อกบ่ค่อยเอาอหยังหล่น น่ะ
นี่ไงก็ถ่ายรูป เราก็โทรศัพท์มาพี่ถ่าย
เอาโทรศัพท์ลงมาทำไม ฮะ
เอาจืดเอาจืดให้มันถ่าย
แบบร้อน แบบร้อนเลยนี่ โอ้หนึ่ง
91เติม95
หงทอง
อะไร เออถึงกันยัดลงไปเลย
อันบ่มีอันนี้ด้วย
หัวมันได้อยู่
หัวใส่กล้วย
หัวมันได้อยู่
กล้วย
กล้วยแบบ
ใหญ่
ออกมากนะ
ต้องสองกูก็สะพายเราเติม
เอาไปผู้ประสบภัยคนแรกคนที่สอง
รถมันสิไปไหนบ่เนาะ
ได้มันเป็น95ไง
ขึ้นพ่อขีดวันนี้
อันนี้ลิตร
แต่ในถังใหญ่เขาก็มี
พอแล้ว ของควรก็พอมันอีกประมาณ20 โล ได้แหละ พอดีก็ครึ่งทางแล้วไง
ผู้ประสบภัยของแท้ ของแท้จริงๆ ตอนนี้อยู่ที่เขาใหญ่ อยู่ไสนี่ ศูนย์บริการ นักท่องเที่ยว เหลือ2 ขวดสุดท้าย <laughs> อุ้ยไปกันต่อ
เบาแน่จักหน่อย ตอนนี้เดินทางมาถึงประมาณจะกิโลแล้ววะประมาณ 70 กิโลแล้วนะ
ของอันตรายอะ
เกินครึ่งทางแล้วนะจ๊ะ อยู่บนเขา ดูเขา ว้า
ตีโค้งแบบน่ากลัวมากเธอเขาย้านของแท้นะ
อุ้ย อะไร
ไม่เห็นมีแต่กกไผ่
เปิดกระจกตีละ
มีแต่ต้นไผ่เนาะ
นี่โค้งนี่ เห็นยังโอ้ มันใหญ่แห้งเด่น
อะไร
นี่ข้างหน้านี่วะ ตรงโค้งพอดี เห็นปะ สูงแห้ง
เนี่ยถึงได้บอกว่าถ้ามาแบบว่าหน้าฝนจะสวยกว่านี้เนาะมันจะน่าจะสวยแบบเขียวแบบ
เออน่าจะเขียวๆ
เออเขียวแบบ ฝนช่ำ
แห้งแล้ง
เดี๋ยวค่อยมาใหม่หน้าฝนนะในวันที่ฝนพรำจะคิดถึงกันบ้างไหม เหมือนถ้าเราหน้าฝนใช่ปะเราจะไม่พักที่นครนายกใช่ไหมแล้วก็ขึ้นขับขึ้นทางนี้ใช่ปะ แต่ดีนะเติมสองขวด
หูดับนะ
อูดาเป็นวะเหมือนผีเลย มันได้หนีไงปวดหู ต้องกลืนน้ำลายบ่อยๆขับรถอยู่ทัดไม่ได้หรอก
รอ
มันเป็นระบบรักษาความปลอดภัย เพื่อไม่ให้เล่นโทรศัพท์
แนวลงไป เขาแห้งแล้ง
อยากเสี่ยงอยากหูผู้ใดขับผู้ชายวะ
ผู้ชาย
นุ่มนุ่มนุ่ม
เขาเห็นยัง
ทะลุเขาละหนึ่ง
เออ ออกจากเขาแล้วจ้า ขอบคุณที่มาเยือนขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ
ขอบคุณครับ
หิวเขายัง เดิน
จะกินอีกแล้วตี
หิวเขายัง
อู้แต่รถนี่เห็นว่าทางฝั่งนี้ขึ้นเยอะมากเลย มึงจะมึงรถ
ต้องต่อแถวเลย
แล้วทางปลาจีนนิดเดียวเองเห็นไหม
ตอนนี้เขามาลงทางไหนนี่
ปากช่อง อุ้ยของกินหลายไทย
ออกไปแล้วแห้งเออสองฝั่งนะโอ้บักกะทันหรออุ้ยบักทันใหญ่หรอวะ
ไอ้นี่ไงพุทรานี่ไงพุทราสดๆอ่ะ
ผลไม้เต็มเลย ดูของขายข้างทางก่อนนะ ของฝากน้ำผึ้งขนม
แต่พุทราแบบนี้ไม่อร่อยเพราะมันไอ้นี่
มีไวน์นะวะ
มันจืด อุ้ยสตอ
สตรอเบอรี่ อะโวคาโดอะ
เธอเราต้องไปไหนอะ
ผู้ซ่าหลายแห้งวะ เฮาต้องไปใส่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หาที่จอดก่อน น้องเลยเขาจอได้บ่บักละ